สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dayz ก็ แหลก นิดหน่อย อ่ะ อะไรวะเนี่ย ก็ขอ อุ๊ยเปิดยิงปืน เมื่อกี้หลุดไปเด้งหน้าจอ ขอโทษด้วย อีกแล้วครับ ไอ้สัตว์ โอ้โห ปืนลั่นอีก เปลี่ยนปืนก่อน อ่ะ ผมก็จะมาแนะนำที่ที่ ยังไงอะ เป็นจุดหาปืนนะครับ ก็จะเป็น โอ้ย แหลกแหลกแหลก
เออเกมทำตัวเป็นธรรมชาติเว้ย ไม่ต้องไปอะไรกับกูเล่นกูก็ธรรมชาติของกูเล่นปกติเลย
เออ แนะนำอ๋อ
ก็แนะนำก็เอาแบบ
ก็ ไปตรงนี้นะครับ ก็เป็น airfield หรือว่าสนามสนามบินนี่เอง ก็ตามโกดังแถวนี้ก็จะมีปืน นี่ fire station หอบังคับการบิน โรงนอน ก็จะมีปืนอยู่ แต่ที่ผมอยู่ก็คือตรงนี้ Starry Sobox ก็จะเป็นหาปืนอีกที่หนึ่ง แถวๆนี้จะเป็นเนี่ย แถวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าแคมป์ทหาร ก็จะมีปืนดีๆเกิดอยู่ ผมก็กำลังจะมา นี่ผมอยู่แล้วนี่ ไปเลยครับ เริ่มภารกิจกันเลย ภารกิจนี้คลิปนี้ก็คือหาปืนใหม่นะครับ ปืนผมก็ดีอยู่แล้วแหละ เนี่ยเป็น เอ็ม สี่ เอ็ม สิบหก เอ สี่ เอ ซี โอ จี ก็จะเป็น เอ็ม สิบหก ติดกล้องสไน นะครับ ไปเลยดีกว่า ถ้าคนที่เล่นมาก่อนก็ ก็คงจะรู้ว่าทำไมต้องย่องนะ แต่เซิร์ฟที่ผมเล่นนี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ อะไรสักอย่างนะ แต่ ที่เมืองใหญ่ๆพวกอิเล็กโตหรือเชอร์โนรัสเนี่ยจะมีรถ drop เยอะมาก ถึงกับแบบเยอะมากอะครับ เป็นอะไรที่เยอะสุดๆ คือผมเข้าเกมมานี่ รถแม่งจอดเรียงกันเต็มไปหมดเลย ก็ยังงงอยู่แต่ผมก็กำลังมาหาฮอ เพื่อจะไปเกรียนชาวบ้านนะ เซิร์ฟนี้เขามีไว้ยิงกัน
ฟันโซดา
ฟาโรดาพ่องไง <laughs> ไป วิ่งกันยาวๆ ไม่ถึงยาว แถวนี้ก็ airfield เอ้ย สตารี่ เนี่ยข้างหน้าผมจะมีก็เรียกว่าแคมป์ทหารนะ แล้วผมก็จะพาเข้าไป หลายคนที่ไม่เคยมา แต่เซิร์ฟนี้ผมก็ผมไม่รู้ผมจะอ่านได้กี่นาที เพราะว่า พอพอเซิร์ฟเตะผมออกจากห้องปุ๊บผมก็จะ เลิกอัดเลย นะครับ
ใครปิดอะไร ก็ปิดออกไปก็นู่นแล้วก็
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเตะผมออก กวนสเปง กวนซอนเตน อ้าว ไม่มีฮอเกิดตรงนี้
ครับ
ปกติจะมีฮอเกิดตรงนี้ นี่ที่ผมหันหน้าไป
นะครับ
ข้างหน้านี้ อ้อ มีซอมบี้ เต็มเลย อย่าไปหยองครับ วิ่งแม่งเลยครับ หาปืนนะภารกิจ โอ้ย แหลกแหลกแหลก ก็ขอโทษด้วย อื้อหือ ว่างเลยมึง อย่าของยังไม่สปาวเลยนะเนี่ย ยังไม่มีปืน
ครับเจ็ด
ไม่มี วางจ่องเลย เออ เริ่มมีอะ ไอ้ถุงงั้นคือ พวก
นายก
จี พี เอส กับกระสุน ก็
ฟ้องเท่าไหร่ครับ
ควรจะมีเอาไว้ ก็อย่าไปหย่องนะ ซอมบี้มันไล่เรา
ในสะพานรถนี้ รถจะรถเกาหลีน้องจะ
อ่ารู้สึกว่าที่นี่จะไม่มีนะ เพราะผมเพิ่งมาเผื่อผมเป็น player แรกๆที่มาที่เมือง เพราะว่า ส่วนใหญ่จะไม่มีใคร
อ๋อ
เข้ามากัน เพราะมันไกลจากเมืองใหญ่มาก ถ้าไม่มีรถนี่ก็ไม่มีใครเขาจะมากันหรอก
เหรอถ้าผม ถ้าถ้าผมไปจากหลักสี่อ่ะอยู่ผ่าน
ของก็ยังไม่เกิดนะ
ใช่ป่ะ
ผมต้องวิ่งออกห่างที่ที่นี่สักหนึ่งร้อยเมตรน่ะ มาแล้วของ
อ๋อ รถรถไอ้ รถบรรทุกเหรอบรรทุกของอ่ะ ขายยัง
อ่ะมี เอ เค
อ๋อ
เจ็ดสี่ คอปบ้า ผมไม่เอา ปืนผมดีกว่า ไหนมันก็มีปืนแล้วนะ
ครับ ดูครับคุณไปดู
แล้วก็ไปที่อื่นต่อ
ครับ ครับ
นี่ไงครับ รถด้านขวาผม
เออ
เขาบอกว่ารถเซิร์ฟนี้ก็ รถ drop ดีมากเลยนี่ครับ ผมขึ้นได้ด้วย พอขึ้นไปของก็จะเต็มหมด อุ้ย ไม่เต็มวะ ก็ โอ้โห แดง ใครเขามาขับแล้วทิ้งเอาไว้วะเนี่ย
ไปทางไปมาทางทางบางบัวทองทางนี้เหรอ
ไป เราจะเปลี่ยนโหมดก็กด จะมีตุ่มให้กดนะ คนที่ที่คนที่เล่นมาบ่อย ผมเปลี่ยนเอา เปลี่ยนรถดีกว่าครับ รถเก่งนี่ว่ะ
โอ้มัน
แต่รถนี้มันวิ่งบนหญ้าเร็วกว่าผมเลยแต่รถเก่งมันเอาไว้วิ่งบนถนน
เราไปที่ไหน
เอาละ เซิร์ฟนี้เป็นไงครับ ใครอยากเล่นก็ เดี๋ยวผมเอา ไอ พี ไว้ใต้คลิปแล้วกัน แล้วคนที่ใช้ Dayz Commander เข้านะครับ ป่าเนี่ย อืม ชนแม่ง อ่า เป็นโหมด อย่างนี้ดีกว่าครับ ได้อารมณ์มากมาย ไป จุดต่อไป เราจะไปตรงนี้กัน อ้าว อยู่ไหนวะ นี่ airfield ไป mark โอ้ สองพัน ก็รถ พวกรถเก๋งอะไรพวกนี้ ในพื้นพวกพื้นดินพื้นหญ้าจะไม่ค่อยแรง แต่พื้นถนนนี่วิ่งฉิว โอ้ ชน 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 ซอมบี้มันไล่คนแล้วน่ะ วิ่งไปไหน
อีกว่ามันเกินสามนาทีแล้ว
โอ้ กระตุก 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 ขับรถทะลุแน่กู อ้อ อ๋อ ไม่ชนนะ เป็นความชำนาญ ไปต่อเลย ก็ แต่ผมต้องออกไปปรับแล้ว โอ้ อ่า สโลว์มากๆ ผมขอปรับแป๊บหนึ่ง วิดีโอ โอโปรแกรมมา โอ้โห ภาพไฮครับ ถึงว่าทำไมแหลกจัง โลไปเลยครับ รอแป๊บ
เดี๋ยว
อ่า เรียบร้อย โอเค ภาพก็ยังไม่กลับมา ก็ต้องรอ ให้อะไร reloading มั้ง มันหายไปก่อน อ่า ภาพกลับมาแล้ว ก็จะ อ่า หายแหลกแล้ว โอ้ย ชนอีก เกมนี้นะ ถ้าขับรถชน นิดเดียว มีติดล้อหายเลย อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้ดังปังเลย เนี่ยครับ วิ่งบนถนนนะครับ วิ่งเจ็ดสิบกว่า วิ่งหญ้าสามสิบกว่า ถ้ากด สมมติเรากดชิปไปด้วยเนี่ย มันจะเร่งความเร็ว เนี่ย แปดสิบแล้วครับ มัน เป็นอะไรที่หนุกหนาน แต่ขับฮอนี่ได้อารมณ์ เดี๋ยวผมพาไปหาฮอกัน เห็นไหมครับ เร็วขึ้น ทันตาเห็นแบบวิ่งเก้าสิบแปด ไม่แหลกด้วย เหี้ยรถ ใจหมดกู เอ้ย ชน โอ้โห ดังปัง
อ่าได้ได้ได้พอไม่พอดูครับ ครับครับถามให้ เบอร์เบอร์คนขับเบอร์อะไรครับเบอร์คนขับ อะไร เบอร์คนขับครับ
อุ้ยรถเหาะเลยครับเมื่อกี้ ล้อเป็นหลีล้อสีเหลืองเลยครับ ป้า ต้องดูก่อนว่าถนนมันมีเลี้ยวไหมอ่านี่เลี้ยว อุ้ยโดนเตะแล้วครับอ่า ขอจบคลิป